สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาพูดเกี่ยวกับ ว่าเราจะ เตรียมตัวยังไง ถ้าหากว่าเกิดสงครามโลกขึ้นมาจริงๆ หลายคนถามแม่หมอว่าสงครามโลกเนี่ยมัน จะเกิดขึ้นจริงไหม ถ้าตามนิมิตของแม่หมอกับการที่แม่หมอถอดจิตไปดูนานมาแล้วเนี่ย ไม่ได้ถอดจิตไปดูครั้งเดียวนะ หลายครั้งแล้วมันเกิดนะคะ เกิดแล้วก็ถามว่าช่วงเวลาที่เกิดมันเป็นยังไงแม่หมอเห็นนิวเคลียร์มันถล่มอย่างน้อยเห็นมันอยู่2จุด แล้วมันทั้งเกาะอะค่ะ ที่ไปทั้งหมด แล้วเห็นผู้คนน่ะที่โดนสารกัมมันตรังสีนะคะ เพราะว่าพวก ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ต่างๆแน่นอนมันระเบิดไปด้วย แล้วสารพิษต่างๆมันกระจายไปทั่วเลยนะคะ คือลมมันพัดไปทางไหนเนี่ย มันก็ไปทั่วกันทั้งหมด ถามว่า นิวเคลียร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงทั่วโลก เป็นแค่บางจุด ในประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้มีนิวเคลียร์ลงหรอกค่ะ แต่ผลกระทบเนี่ยมันเกิดแน่นอนอยู่ สารกัมมันตรังสีที่1เนี่ยมาแน่นอน อันดับที่2เรื่อง ถ้าเรื่องของเศรษฐกิจนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ มันคือชะงักหมดอยู่แล้ว การเงินการทองธนาคารทุกอย่างคุณไม่สามารถที่จะเบิกเงินออกมาได้ ดังนั้น เงินอาจจะไม่มีค่าไม่มีความหมายเลยก็ได้ในเวลานั้นนะ เพราะคุณจะไปซื้อของใครอะในเมื่อมันไม่มีคนขายไม่มีคนซื้อของอะไร ท้องฟ้ามันมืดสนิทไปทั้งหมด มันมืดสนิทไปทั้งหมด แล้วมันไม่ได้มืดอยู่แค่ว่า1เดือน หรืออาทิตย์หนึ่งก็จบ มันมืดแบบ นานอะนานเป็นปีหรือหลายปีเลยนะคะ แล้วถามว่า แล้วช่วงกัมมันตรังสีที่มันแผ่ออกไปเนี่ย ถ้าช่วงที่ฝนมันตก7วัน7คืนนั่นแหละช่วงนั้นจะเป็นช่วงการชะล้างสารพิษออก แต่ต่อให้ชะล้างออกเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็ต้อง แม่บอกว่าเกือบเกือบปีเลยนะคะ3เดือนถึง6เดือนหรือไม่ก็ครึ่งปีได้อะที่กว่าที่สารมันจะเจือจางแล้วคนสามารถที่จะออกมาได้ ถามว่าแล้วคุณจะมีชีวิตอยู่ยังไงนะแน่นอนที่สุดหนึ่งความตายนะมันเต็มไปหมดมองไปทางไหนมันก็มีแต่ เลือด มีแต่กลิ่นคาวเลือดน้ำเป็นสีเลือด มีแต่ กลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด ผู้คนที่ หลบไม่ทันหรือไม่มีที่หลบที่ดีแน่นอนที่สุดสารกัมมันตรังสีที่แผ่ไปถึงสภาพคือร่างกายเป็นหนองผุพองมีเลือดออกแขนขาขาด มัน บิดเบี้ยวไปหมดอะคุณมันเป็นภาพที่ดูน่ากลัวมาก แล้วก็น่าเวทนามาก ถามว่าณเวลานั้นอะ แค่คนจะมีสตินะมันก็ยากแล้ว ผู้คนนะแม่หมอเห็นว่าส่วนใหญ่ก็คือกระจายไปตามจุดต่างๆบางจุดก็เลือกที่จะอยู่ในถ้ำ บางส่วนก็อาจจะมีบ้านใต้ดินบ้านใต้ดินที่อยู่ บางส่วนก็เลือกที่จะอยู่ในวัดวาอารามเป็นที่เหมือนเกราะ คุ้มภัย อย่างน้อยในช่วงเวลานั้นถ้าคุณเห็นพระพุทธองค์นะคุณอาจจะรู้สึกอุ่นใจเห็นพระแม่กวนอิมคุณอาจจะรู้สึกอุ่นใจและการภาวนานั้นนะอาจจะช่วยให้คุณรู้สึกว่ามันสงบอารมณ์ตัวเองเนาะสงบสติอารมณ์ตัวเองได้ เพราะว่ามันมีแต่ คุณแค่เห็น รถชนกันแล้วมีคนตายกระเด็นแล้วสมองทะลักหน้าคุณคุณจะเป็นยังไงแน่นอนที่สุดแค่ภาพเดียวคุณคงอึ้งอ่ะคุณคงจะช็อกแล้วมันอาจจะฝังตาฝังใจคุณแต่นั่นคือทั่วโลกที่คุณมองไปทางไหนก็มีแต่คนตายนะ แล้วเราจะอยู่ยังไงให้มันรอดละ หนึ่งละพวกที่อยู่อาศัยเราต้องมีที่ที่ปลอดภัยนะคะที่ที่คิดว่ารังสีมันจะเข้าไปไม่ได้อันนี้คุณก็ไปคิดเองนะคุณจะไปหาที่ไหนอยู่สองอาหารนะไม่มีกินแน่นอนคุณจะต้องเก็บพวกเกี่ยวกับอาหารแห้งเมล็ดข้าวสาร ไม่ใช่เมล็ดข้าวสารพวกข้าวตากแห้งปลาตากแห้งหมูตากแห้งขนมปังปี๊บอะไรก็ได้ที่มันเป็นของแห้งเมล็ดพันธุ์พืชเก็บพวกที่เป็นฟักแตงโมแตงกวาอะไรที่มันจะเก็บกินได้นานๆอ่ะ เก็บเมล็ดพันธุ์แบบนั้นไว้นะคะ เพราะมันไม่ได้ดับตลอดกาลมืดไม่ได้มืดตลอดกาลยังไงที่สุดแล้วอาจจะมีแสงอาทิตย์เทียมคือผู้คนที่รอดนะคะอาจ จะกลับมาพัฒนาแล้วมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาใช้หรือเมื่อฟ้ามันเริ่มอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องได้เราก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้ น้ำเครื่องดื่มนะคะคุณจะต้องเตรียมน้ำสะอาดเอาไว้ อย่างน้อยบางทีถ้าคุณสามารถทำที่กรองน้ำแบบธรรมชาติที่เป็นถ่านดินอิฐหินทรายต่างๆนะคะอันนั้นนะแม่หมอว่าใช้ได้ดีนะถึงเวลาแล้วคุณอาจจะได้ใช้เพราะมันคงไม่มีไฟฟ้าให้คุณมาเสียบปลั๊กเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วแหละยาเนี่ยแนะนำว่าเป็นพวกยารักษาโรคแบบที่เป็นสมุนไพรไทยนะคะ เอาแบบตากแห้งหรือเป็นแคปซูลนะคะใบไม้ตากแห้งอ่ะ ใบรำจืดตากแห้ง ใบฟ้าทะลายโจรตากแห้งพวกนี้มันเก็บได้นานเก็บได้เป็นสิบสิบปีเลยโดยที่สรรพคุณมันไม่ได้เสื่อมถูกไหมคะ เตาฟืนถ่านเกี๊ยะไฟฉาย อะไรก็ได้ที่คุณจะต้องไม่ต้องพึ่งไฟฟ้า นั่นนะคะที่คุณจะเก็บไว้พวกเกี่ยวกับ สารหรือว่า เกลือ อะไรก็ได้ที่มันจะล้างสารพิษได้อะเกลือสำลีด่างทับทิม เกลือนี้นะถ้าคุณเก็บไว้เยอะๆก็เก็บได้เลยเพราะเกลือเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้ดี สารที่มันเข้ามามันไม่เฉพาะสารกัมมันตรังสีเนาะ เชื้อโรคอะที่มาจากคนตายอะ มันสั่งสมอะคุณเหยียบไปตรงไหนมันก็มีแต่เชื้อโรคปะเกลือเนี่ยอย่างน้อยก็รักษาชะล้างได้ดีนะคะ ผ้าห่ม อะไรนะผ้าห่มอวกาศที่มันผืนแค่10กว่าบาท20กว่าบาทที่ขายใน Shopee ในอะไรนะอันนั้นนะควรจะซื้อเก็บเอาไว้ เพราะอากาศมันจะหนาวเย็นมากคือมันไม่มีแสงอาทิตย์อะแค่ฝนตกสัก 3-4 วันติดกันนะคุณก็หนาวแล้วหรือเปล่าแต่นี่ฟ้ามันมืดเป็นปี2ปี3ปี4 5 6 7ปีเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะหนาวขนาดไหนแน่นอนที่สุดแล้วแม่หมอว่า ผ้าห่มอวกาศเนี่ยน่าจะช่วยได้ดีซื้อเป็นแพ็คๆไว้เลยถ้าใครมีเงินซื้อเป็นแพ็คไว้ เสื้อชูชีพ เอาไว้สำหรับกรณีที่คุณน้ำอ่ะแน่นอนน้ำมันจะถาโถมอะค่ะเผื่อใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือว่า อะไรยังไงอย่างน้อย เสื้อชูชีพแม่บอกว่าช่วยชีวิตคุณได้นะถูกไหมคะ ผู้คนในเวลานั้นอ่ะมันจะมีแต่ความ หวาดกลัว มีแต่ความหวาดระแวงต่อกัน คนจะสติ คุมสติไม่อยู่อ่ะ คนที่รอด สติอาจจะคุมไม่อยู่เยอะดังนั้น ผู้คนที่ออกมามันจะเกิดการหิวโหยอ่ะ พออดอยากนะ แน่นอนที่สุด การเข่นฆ่ากันเพื่อที่จะแย่งอาหารหรือแย่งอุปกรณ์แย่งอยู่ยารักษาโรคแย่งผ้าห่มแย่งอะไรหลายแหล่ คุณควรจะ มีสถานที่ที่ปลอดภัย ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติจะเป็นช่วงที่นรกภูมิเขา เปิดทุกบาน คนที่ไม่เคยเห็นผีคนที่ไม่เคยเห็นอสูรคุณอาจจะได้เห็นนะคะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม่หมอและองค์เทพก็ออกมาปราบอสูรซาตานเต็มที่เหมือนกันมันเป็นจังหวะเดียวกันน่ะ ดังนั้นพวกอสูรซาตานมันสามารถที่จะจำแรงร่าง เป็นเหล่าเทพต่างๆแล้วหลอกผู้คนน่ะ ไปเข่นฆ่าได้นะ หรือจะไปหาคุณที่ตรงไหนก็ได้ ถ้ามีคนมาก็เปิดประตูในช่วงที่เกิดภัยพิบัติแนะนำว่าอย่าเปิดประตูนะคะ จะได้ปลอดภัย พยายามสวดมนต์ทำสมาธิให้มากๆแผ่กุศลให้เยอะๆสิ่งนั้นน่าจะช่วยคุณได้ นอกจากน้ำ วิทยุมือถืออะไรเนี่ยมันเทคโนโลยีมันคงไม่มีอยู่แล้วค่ะมีลูกดวงถามมาว่าช่วงเกิดภัยพิบัติหรืออนาคตอ่ะ โทรศัพท์จะใช้ได้ไหมไอ้ช่วงเกิดภัยพิบัติมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วไฟมันดับอินเทอร์เน็ตมันดับหมดมันใช้ไม่ได้นะคะ อะไรที่มันจะพอจะสื่อสารได้ เอ๊ะถ้าเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์มันก็ต้องมีพวก สัญญาณหรือเปล่ามันไม่แน่ใจนะมันจะใช้ได้ไหมแต่คิดว่ามันคงไม่มีการติดต่อใครอะค่ะเพราะทุกคนหวาดกลัวทุกคนกันไปหมดมันออกมาเจอหน้าใครเราก็ไว้ใจใครไม่ได้ดังนั้นคุณจะต้อง ตุนเสบียงอาหารเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินให้มันน้อยๆนะคะอย่างน้อยฉันเหมือนพระธุดงค์อะค่ะให้อยู่ได้แค่มื้อเดียวกินมื้อเดียว กินให้มันน้อยๆยาพวกเกี่ยวกับ ยาสามัญประจำบ้านอะ ยาแก้ปวดยาลดไข้ยาแก้ท้องเสียเกลือแร่อะไรต่างๆน่ะไอ้นี่สำคัญ ตุนเอาไว้เลยนะคะ ถามว่าสงครามนิวเคลียร์จะเกิดปีหน้าไหมแม่บอกว่ามันยังไม่เกิดอะค่ะเท่าที่อัดคลิปไปก็ยังไม่เกิดนะมันจะเกิดอีกประมาณ 4-5-6 ปีข้างหน้า อาจจะ 5-6 ปีข้างหน้าเกิดแน่ๆแหละ ดังนั้นใครที่เตรียมตัวทัน หรือถ้ายังไม่มีเงินหรือปัจจัยจะเตรียมเนี่ยคุณก็ค่อยๆสั่งสมไปนะคะ เพราะบางอย่างมันเป็นของแห้ง มันเก็บได้ ค่อยๆซื้อเก็บได้เนาะ อย่างเช่นพวกเกลือ พวกผ้าห่ม พวก ตะเกียง พวก อะไรอะ ฟืนอะไรต่างๆ มันค่อยๆเก็บได้ ข้าวสารก็กินแบบหมุนเวียนนะคะ ไม่ใช่เก็บจนเน่านะ เก็บหมุนเวียนไป โอเคเนาะ แล้วคุณจะสามารถที่จะอยู่รอดได้นะคะแม่หมอก็แนะนำประมาณนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าเราถึงตอนนั้นเรายังจะได้เจอกันอยู่ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ